ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มก็ จะมานำเสนออาหารนะครับ มีหลายอย่างนะครับที่รวมมิตรฟาร์มจะทำไว้ทานนะครับ 1. ไข่เจียวชะอมนะครับ 2. ถั่วต้ม5สีนะฮะ แล้วก็ สลัดปลาทูน่านะครับ ครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มจาก ไข่เจียวก่อนนะครับ ไข่เจียวชะอม ไข่เจียวชะอมนั้นทำไม่ยากนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบทานนะฮะคงจะมีสูตรเฉพาะตัวแต่ละคนนะครับ ไข่เจียวชะอม
เอาไม่ใส่เครื่องปรุงเหรอ
น้ำพริก กะปิ นะก่อนอื่นเราก็ต้อง เด็ด ใบชะอมแล้วก็ ตีไข่ไปนะฮะ2 ฟอง แล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ซอสหอยนิดนึง ซอสหอยนิดนึงนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะฮะให้ ใบชะอมเขา เปียกด้วยไข่นะฮะชุ่มด้วยไข่นะฮะแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับให้ ส่วนผสมที่เราเทลงไปให้มันเข้ากันนะครับ ผมว่าเมนูนี้หลายๆคนชอบนะครับ เป็นอาหารที่ โปรดปรานของใครๆหลายคนฮะ ต่อไปเราก็มาตั้งกระทะนะฮะ ถ่ายแม่ครัวเขาเป็นคนทำนะครับผมเป็นลูกมือเขานะครับ เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ท่านใดที่ไม่ทราบนะครับถ้าชะอมเราคนเสร็จแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้ สักพักมันจะไม่เกาะใบนะครับเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่เกาะใบแล้วเวลาทอดไปใบเขาจะไม่ค่อยติดไข่แล้วมันจะไหม้นะครับ อันนี้คือ ถั่วต้ม5สีนะฮะ รวมมิตรฟาร์มก็จะต้มไว้ทานตอนเย็นนะฮะ ถั่วต้ม5สีต้มล้างแช่น้ำไว้สักวันหนึ่งแล้วก็ต้ม ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะฮะถั่วต้ม เพราะว่า ถ้าใส่น้ำตาลแล้วมันจะหวานกลายเป็นหวานนะครับมันจะ ไม่ค่อย
โอ้ร้อนแล้ว
เหมาะกับอาหารคลีนนะครับ
มาเลยไปกิน
ตอนนี้กระทะเริ่มจะเดือดแล้วนะฮะเริ่มจะร้อนแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันก็จะใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณให้ พอประมาณกระทะที่มันโดนน้ำมันได้นะฮะถ้าใส่เยอะแล้วมันจะกลายเป็น ไข่ ที่มันอมน้ำมันนะครับ ใส่พอดีพอดีนะใส่น้อยๆ แล้วก็เทไข่ลงไปแล้วนะครับ โดยส่วนถั่วต้ม5สีนะผมต้มเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าแช่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้วก็เอามาต้มเมื่อตอน ประมาณบ่ายๆ แล้วก็รอนะฮะ รอกลับข้างนะครับ ส่วนน้ำพริกกะปิท่านใดที่ชอบนะฮะ
ใช้ไฟอ่อน
ชื่นชอบพริกกะปิก็ รสเผ็ดรสไม่เผ็ดนี่ก็จัดการได้เลยนะครับ
ถึงเชิญตรง เอาเลย
ถ้าเราไปซื้อตามตลาดมาทานนะบางคนเขาใส่กระเทียมเยอะนะครับ น้ำพริกกะปิ บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นกระเทียมนะครับแต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเราก็จะใส่น้อยๆ พอให้มันมีรสชาตินะครับไม่ใช่ บางคนใส่สักกลิ่นออกเลยนะฮะ เนี่ยฮะเรากลับแล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ไข่เจียวชะอม <coughs> เราก็รอให้มัน เหลืองอีกข้างหนึ่งนะฮะ
เห็นแล้วบอก เดี๋ยว
ท่านใดที่ ชื่นชอบในการ อยากกินไข่เจียวหรือไข่เจียวชะอมนะครับ ลองทำทานดูได้นะครับ เนี่ยเราก็ต้องกดๆอย่างนี้นะฮะให้ข้างในที่มันยังไม่สุกอ่ะให้มันปลิ้นออกมานะฮะ ให้เนื้อไข่มันปลิ้นออกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะมากลับอีกรอบนะครับ ทีนี้พอรอบนี้เราก็จะกดแล้วนะครับ กดเพื่อให้ไข่ที่ข้างในที่มันยังไม่สุกนะฮะ มันจะได้ปลิ้นน้ำออกมาแล้วเราจะได้ รู้ว่า ตรงไหนมันยังไม่สุกนะครับ นี่คือครัวมือหนึ่งเลยนะฮะที่บ้านนะครับ เขาชอบทำ หน้าที่เขาคือทำอาหารนะครับ หน้าที่เขาคือทำอาหารเลยนะตอนนี้เราก็เอาออกมาแล้วนะฮะเราก็จะซอย เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ พอประมาณนะฮะไม่ถึงกับเล็กมากนะฮะไม่ใหญ่เกินไป พอดีคำถ้าเรียกตามภาษาคนที่เขา เน้นสวยเน้นงามก็เขาเรียกว่าพอดีคำนะครับ เราก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมพอดีคำ ไปแล้วก็จะเอาถ้วยมาครอบนะฮะ ที่จริงก็ตักเอาก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบถนัด
ได้ข้าวไม่สุก
ทำแบบไหน
รู้จักไหม
เราก็จะพลิก
มันออก
ปั๊บ เนี่ยนะครับ ได้แล้ว นี่คือไข่เจียวชะอมนะครับ
เรียนปีอาจารย์
รู้สึกว่าจานนี้จะเล็กไปฮะ ต้องเปลี่ยนจานใหม่เพราะว่ามันเต็ม เราจะเปลี่ยนจานใหม่นะครับเป็นจานใหญ่กว่าเดิมนะครับ พลิกอีกรอบ นี่มันก็จะเข้าหน้าเดิมที่เขาผ่าเมื่อกี้นะครับ นี่ฮะ ไข่เจียวชะอม สุดยอด อันนี้เราก็จะเก็บไว้ทานตอนเช้านะครับ
ตอนนั้น ไม่รู้ใบกัน
ตอนเช้าเราก็จะมาเวฟทานกันนะครับ ไป นี่คืออาหารเย็นของรวมมิตรฟาร์มนะครับ นี่ฮะสลัดปลาทูน่า วันนี้มีมะระนะครับ มะระขี้นก นี่ฮะ มะระขี้นก วันไหนได้ถ่ายวิดีโอมา วันไหนได้ถ่ายวิดีโอนี่ไม่ได้เอากล้องมาเอ้ยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ขาตั้งกล้องอยู่ที่ทำงานนะครับ ในช่วงนี้ฝนตกนะครับพี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับเนี่ยฮะมีผักสลัด มีผักถั่วพู มี มะระ ขี้นกนะครับรวมมิตรฟาร์มซื้อมาจาก ตลาดนะครับ เราก็จะมาทานกัน อาหารเย็นผมก็จะเป็นแนวนี้นะฮะ ของทอดจะไม่มีนะครับ ตอนเย็นนะครับของทอดจะไม่มี คือผมกำลังลดความอ้วน แต่ก็ อย่างว่าแหละครับบางทีเผลอก็ไปทานเยอะอย่างเงี้ยก็มันก็อ้วนได้เหมือนกันนะครับ ก็เน้นผักไปก่อนนะครับ เอาแค่นี้ไปก่อน <laughs> ถ้าไม่ทานเลยไม่ได้หิว ท่านใดก็หิวก็เชิญนะครับ ครัวรวมมิตรฟาร์มนะครับ เนี่ยเราจะทานกันแบบนี้เลยนะครับ วันนี้คงไม่ต้องสาธิตการกินก็ได้ครับดูที่สีหน้าก็พอนะครับ เข้าปากง่วงมือยังไงล่ะหนอมือเธอมุก วิ่งโบหนอ อร่อยไหมย่อยไหม ย่อยหรือเปล่า แถม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
รสชาติก็จะออก ขมนิดๆนะครับ มะระขี้นกเราก็ ผ่าแล้วก็เอาเม็ดออกนะฮะแล้วก็มาทานกับสลัด ปลาทูน่านะฮะรสชาติโอเคเลยนะครับ ครับพี่น้อง รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามทางช่องรวมมิตรฟาร์มนะครับ ก็ รวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ มีสิ่งไหนที่จะแนะนำรวมมิตรฟาร์มก็บอกได้นะครับ ยินดีแก้ไข แล้วก็ ทำตามคำเสนอแนะนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ